มาแล้วจ้ะเด้อมากินของน้ำรูซี่รูซี่เป็นบ้ามาตัดอ้อยขึ้นปีใหม่ เฮ้อเฮ้อเฮ้อตัดอ้อยไฟใหม่ซอยเพิ่นแหม ฮะ อัดวิดีโอลง YouTube จักบาทกัน ฮะ
มาแต่หมู่บ้านก็บ่มา
เอาก็ยังมันมาบ่ได้ ก็ยังไปเอาตองแหม่เจ้แล้วก็ขึ้นเฮ็ดแนวกินที่ขึ้นเฮ็ดใหม่น้ำเพิ่นแหม ก็ยังมันมาบ่ได้ เฮ้ย มื้อนี้ข่อยว่าบ่ได้ห่อข้าวต้มเด้นี่ข่อยเลยมามื้ออื่นยังห่อข้าวต้ม กับบุญบวชพระอาจารย์ข่อยเลยมาซอยเจ้ามื้อนี้ก็ยังว่าข่อยสิว่าข่อยบ้าปีใหม่บ่ ปีใหม่เขาเจ้าฉลองเจ้าของมาตัดอ้อยอะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ฮิว เฮ็ดจังไดกระเป๋าเงินเฮาแห้งแหม กระเป๋าเงินเฮาแห้งเฮาก็มาหาตัว บ่มีไผรู้ดีต่อเฮาเด้อ นี่เจ้าแพ้เพิ่นน่ะเพิ่นกำลังตัดอ้อยไปก่อนเจ้าแพ้เพิ่น เจ้าแพ้เพิ่นพาขยันก็เลยต้องขยันนำเพิ่น ฮะ เอาคนลง YouTube อัดวิดีโอไหม เด็ก YouTube นะคะเนี่ย ยังมาขึ้นก็ไลฟ์สดเฟซจบแล้วก็มาไลฟ์สด TikTok เอาซุแนว จากกระเบือยันเรือรบ ได้บ่ได้ก็เฮ็ดไปหัวเสื้อหัวหวนหัวมวนไปเสื้อ ได้เงินก็สิยากอยู่ยากอยู่ดอกบ่เจง เฮ็ดไปซื่อล่ะ พอบ่เครียดผ่อนคลาย เจ้าจูดฮอดห้วยเด้อติเย่ บู๊ยตัดยิ่งยาวบ่ต้องเจ้าจักนาเนี่ย อันนั้นก็เจ้าตัดบ่ผู้เดียวน่ะ เหมาอยู่จนแหม ให้ตัดยอดวะเนี่ย เด้ ก็สิดีแต่บ่ตัดยอดน่ะข่อยสิได้ข่อยสิบ่ได้บักสองร้อยเหมือนกัน
ตัดซอยเป็นหยัง
เขาเนาะ
ตัดยอดไหม
บ่เด้อกองอ้อยไผอ้อยมันเด้อ <laughs> เจ้าก็ไปตัดยอดข่อยเอากองละข่อยเอากองละบาทเลยตัดยอด
ฟังละบาทเลย
เออ <laughs> กินข้าวค่ะกินข้าว ข้าวกันมา นี่อยู่บ่แม่นป่านักเลงเป็นป่าเข้ม ถ้าป่านักเลงก็สิคักเนาะ
อันซุ่มกับแกอีห่าย่อม
บ่ได้ตัดอ้อยเนาะ ฮะ
ซุ่มกับแกอีย่อมก็สิเปิดมื้อใด
ผู้ใดเฒ่าแก่ย่อมแล้วไปชั่วทิศชั่วแดนเนาะ ผู้ใดเฒ่าแก่เฒ่าแก่เล่า ยายพองบ่
ผู้ใดจ่ายเงินหลายกับผู้นั้นล่ะ
บ่แม่นยาย บ่แม่นยาย ยายสายติ ได้ยินว่ายายสายเด้
แม่นไปเบิดนั่นล่ะ
อือ ตัดอ้อยเก่งเนาะ ยามมื้อคืนเราก็ตัดเนาะ จักเรานอนยามใดบุ
มันบ่ได้ตัดเก่งดอก แต่ว่ามันไปซุมื้อ
อืม แล้วขยันแล้วขยัน ถ้าคนขยันไม่อดตายนะคะ คือสิเนี่ย ปีใหม่ก็บ่ขึ้นนำเพิ่น ปู่มันตักบาตรหมู่บ้านก็บ่ได้ตักบาตรนำเพิ่น สาธุเด้อปู่เด้อ ลูกมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ ทุกๆช่องพร้อมเด้อค่ะเด้อ เฮงๆหมานๆ ทุกๆปีเด้อจ้าเด้อ สาธุ สาธุ สาธุ
ขาตื่นไปบุ
เจ้ามาจะตีใดนี่ หึ เจ๊ เจ้ามาจะตีใด
มันสิหกโมงแล้วบ่มาฮอด
ข่อยมาพาเพิ่นย่างผ่านเพิ่นก็สาธุ ข่อยสาธุข่อยก็สิได้บุญอยู่ล่ะ
บ่เข้าหายมีดนะ
ฮะ
มีดจะแม่นบ่เข้าหาย
ฝนฝน ถ้าเจ้าจะเอาผัวน่ะ เจ้าต้องถามว่าเจ้าฟันมีด เจ้าฝนมีด เขาว่าอ้ายเอาเห็นด้าถ้าเขาเอาเลยเด้อ <laughs> ถ้า ถ้าเราว่าเขาอยู่ เจ้าเฝ้าเอาเลย ถ้าบ่เขาเจ้าอย่าเอา อืม ลืม